สวัสดีครับ วันนี้ ที่ตกปลาได้มาก็นี่จะทำดุกแดดเดียวครับ ที่ตกมาทุกคลิปที่ท่านดูว่ายังไม่ได้ว่าจะไปทำอะไรครับ นี่ครับ เชฟคนเดิมครับ
ช่วงนี้โคโรนา หาอะไรกินไม่ได้ครับ ต้องไปหาตกปลาไว้ นั่นตากไว้ฝั่งนู้นครับ
ครับเดี๋ยวเรา ติดตามดู ที่เราตกกันมาก็เนี่ยครับเราจะมาทำ แดดเดียวครับ
ไปตกปลามา
ครับผม ครับดูตัวตัดเดี๋ยว
มันตู บ้านมันตู
คือฮัลโหลเลย
ฮะ
นู้ฮัลโหล
ฮัลโหล
นี่ครับ ตอนนี้กำลัง
แน่นอนว่าปาเนล
ทำตากนะครับ
บาดิไตรคลองไปเลย มาเทรสไอเท
อาจจะมีภาษาที่ว่าเป็นภาษาพื้นเมือง
ปลา สวาย
นะ
ภาษาพื้นบ้านไม่ใช่พื้นเมือง
ปลาสวาย
นี่เหรอ
โทษที
อนุหอยไตรเว้ย
ดี
ตีไว้ดูบิดเบือด
นี่ฮะไอ้ตัวตรงๆเลย
เอาไปเลย
ปลาครับ เราจะไปทำ ปลาแดดเดียว สองแดดหรือสามแดดก็ไม่รู้นะครับ ก็เรียกแต่แดดเดียวแดดเดียวกันครับก็เลย
ดูเจน ดูปลาเท่าไหร่
ฮะ
เดี๋ยวปลาเท่าไหร่
อ๋อยี่จ้อเลย
ดูตัว
ดูสลอ
ไม่เอา เอาน้ำมาให้พี่หน่อย เอาดู เราตักน้ำหน่อยตัก คือว่าถึงจะหน้าตาสมุกสกปรกไปหน่อยแต่การทำอาหารก็สะอาดนะครับ มันต้องนี่ครับเอาออกให้หมดครับ
นี่คือขั้นตอน การอะไรนะ
นะ
จะทำอะไรนะ
การชาปนกิจ
จะถือไว้นะสลอ
เดี๋ยว
แต่เดี๋ยว
สีของเนี่ย สีของเนี่ย
นี่ครับปลาอุ๊แต่ปลาไซส์นี้สวยครับ
แต่มันก็
อันนี้ก็
เคียงมันใหญ่หน่อยขึ้น
ทำดุกแดดเดียวครับ หรือจะเป็นดุกสองแดดอะ
อ่ะ ดุแดดเดียวมันเชยเชย
เออ
ดุ
ต้อง
แดดร้อน
ดุก <laughs> นี่ครับ อันนี้ต้องเอาฝาหลังไปใช่ไหม
พลัง
ฝาหลัง
แต่มันลื่นนะ
บนนั้นก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าตรงนั้นมันสะอาดอยู่แล้ว นี่ครับ สวยงามครับโอ้โหผ่าหลังปลาดุก เราจะทำดุกแดดเดียวนะครับ
กินน้อย